สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Out of Nowhere ในฐานะที่เข้าเดือนหกเนี่ย ผมก็อยากจะทำคลิปที่พูดถึงเรื่องของเดือนเดือนนี้ และถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่ช่องใหญ่ แต่ก็อยากจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ นั่นก็คือปัญหาสุขภาพจิตนั่นเองครับ ทุกๆเดือนมิถุนายนของปี มันเป็นเดือน Men's Mental Health Month หรือก็คือเดือนที่จะพูดถึงสุขภาพจิตของผู้ชาย ตามสถิติแล้วอัตราการฆ่าตัวตายในประเทศไทยมีมากถึงปีละ สี่พัน กว่าคน โดยในจำนวนนี้อัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จของผู้ชายมีมากกว่าเพศอื่นๆมากถึง สามถึงสี่ เท่า Disclaimer ไว้ก่อนละกันนะครับว่าผมไม่ได้ด้อยค่าเพศอื่นๆแต่อย่างใด แต่เนื่องจากเดือนนี้มันเป็น Men's Mental Health Month ในคลิปนี้ผมจะขอพูดถึงแต่ตัวละครชายก็แล้วกันนะครับ และแน่นอนว่าในโลกวิดีโอเกมก็มีหลากหลายเกมที่ถ่ายทอดเรื่องของปัญหาสุขภาพจิตออกมา ไม่ว่าจะพูดเรื่องนี้แบบตรงๆ หรือว่าพูดแบบทางอ้อม และเมื่อมันเป็นตัวละครชายแล้วเนี่ย มันก็ง่ายมากที่เราจะไม่ค่อยสนใจเรื่องสุขภาพจิตของเขา เพราะแน่นอนว่ามุมมองของสังคม เพศชายถูกมองว่าเหมือนเป็นผู้นำ เป็นหัวหน้าครอบครัว ห้ามแสดงความอ่อนแอ จนบางครั้งการที่พวกเขาถูกละเลยก็อาจจะนำพาไปสู่อะไรที่เลวร้ายกว่านี้มาก และสำหรับในวันนี้ผมจะขอพูดถึงวิดีโอเกมที่พูดถึงเรื่อง mental health โดยเจาะจงไปที่ตัวละครชาย และเหมือนเดิมในคลิปนี้จะมีการเปิดเผยเนื้อหาของเกม เพราะฉะนั้น Spoiler Alert ก็แล้วกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งในคลิปนี้ก็คือจะมีการพูดถึงปัญหาของสุขภาพจิต การฆ่าตัวตายและเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ถ้าหากเรื่องนี้ไปทริกเกอร์ใครก็ปิดคลิปไปได้เลยครับ ไม่ว่ากัน มาเริ่มกับเกมแรกที่มีชื่อว่า Actual Sunlight Actual Sunlight เป็นเกมที่เน้นการเล่าเรื่อง โดยจะเล่าถึงภาวะซึมเศร้าอย่างรุนแรงของตัวเอก อีวาน วินเทอร์ ชายหนุ่มที่อาศัยอยู่ในโตรอนโต โดยเกมนี้มันก็เป็นเกม อาร์ พี จี Maker และเน้นการเล่าเรื่องมากกว่ากลไกในการเล่นเกม โดยตัวเราจะได้สัมผัสกับชีวิตประจำวัน การมีปฏิสัมพันธ์และการพูดคุยคนเดียวภายในใจของอีวาน ที่ซึ่งเผยให้เห็นถึงความรู้สึกโดดเดี่ยว สิ้นหวัง และความคิดที่จะฆ่าตัวตาย และเกมนี้มีเนื้อหาที่ค่อนข้างทิ่มแทงจิตใจอย่างมาก ไม่แนะนำให้ไปหามาเล่นกัน ส่วนในไทยรู้สึกว่าจะมีช่องคุณรอแฮนที่ทำคลิปเกี่ยวกับเกมนี้อยู่ ก็สามารถไปตามมาหาดูกันได้ครับ ต่อมาคือ Cry of Fear หากใครทันดู YouTube ยุคต้นๆ ก็จะเห็นนักแคสเกมหลายๆคนหยิบเกมนี้มาเล่น ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ย Cry of Fear มันมีเนื้อเรื่องที่ลึกกว่านั้นมากครับ Cry of Fear ตัวของมันเป็นเกมสยองขวัญจิตวิทยาที่เจาะลึกเข้าไปในประเด็นเกี่ยวกับความเจ็บป่วยทางจิต โดยเน้นไปที่ภาวะซึมเศร้า ความวิตกกังวล และอาการทางจิต ตัวเอกอย่างไซมอน เฮนดริกสันต้องเดินทางไปยังโลกแห่งฝันร้ายที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตประหลาด และสภาพแวดล้อมที่เลวร้าย ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงจิตใจที่สับสนของเขา โดยในเกมเราก็จะประสบกับเหตุการณ์มากมายที่แสดงให้เป็นนัยยะให้เห็นถึงปัญหาที่ไซมอนต้องพบเจอ อย่างเช่นเรื่องเล่าในเกมที่เผยให้เห็นว่าโรคทางจิตของไซมอนเป็นกลไกการรับมือเพื่อรับมือกับเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจในชีวิตเขา โดยทำให้เส้นแบ่งระหว่างความจริงและภาพฝันร้ายของเขาเลือนลางลง ส่วนสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็สามารถโหลดมาเล่นได้ผ่าน Steam เพราะว่ามันเป็นเกมฟรีนะครับ ต่อมาคือ The Longest Walk The Longest Walk เป็นเกม Walking Sim ที่มีเนื้อหาส่วนตัวเกี่ยวกับประสบการณ์การใช้ชีวิตเกี่ยวกับพ่อของอเล็กซานเดอร์ ที่เขานั้นเป็นผู้พัฒนาเกม ซึ่งตัวพ่อของเขานั้นเป็นโรคซึมเศร้าและมีความคิดฆ่าตัวตาย เกมนี้สร้างขึ้นโดยใช้เสียงที่บันทึกจากการสัมภาษณ์พ่อของอเล็กซานเดอร์ ซึ่งมีความยาว ห้าสิบสี่ นาที จากนั้นจึงตัดต่อเป็นประสบการณ์การเล่นที่มีความยาวประมาณ เก้า นาทีครึ่ง เป้าหมายของเกมนี้ก็คือ เกมนี้ถูกทำขึ้นมาเพื่อช่วยลดความรู้สึกโดดเดี่ยว และกระตุ้นให้ผู้ที่ต่อสู้กับโรคซึมเศร้าหรือความคิดฆ่าตัวตายเข้ามาขอความช่วยเหลือ โดยเกมนี้มุ่งหวังที่จะสร้างความตระหนักรู้ให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับการใช้ชีวิตกับโรคซึมเศร้า เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกิดการสนทนาและช่วยจัดการกับตราบาปของการเปิดใจเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพจิต โดยในเกมพ่อของอเล็กซานเดอร์จะเล่าประสบการณ์ส่วนตัวของเขาอย่างเปิดเผยและตรงไปตรงมา แม้ว่าประสบการณ์ของพ่ออเล็กซานเดอร์และสถานที่ที่ปรากฏในเกมจะเฉพาะตัว แต่ความคิด ความรู้สึก และข้อความที่ถ่ายทอดผ่านความทรงจำ เกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิตของเขานั้น ถ่ายทอดออกมาได้ดี และเข้าใจได้ไม่ยาก ตัวของอเล็กซานเดอร์ยังบอกด้วยว่า เขาทำเกมนี้ขึ้นมาเพื่อต้องการสร้าง awareness เกี่ยวกับปัญหาโรคซึมเศร้า อีกอย่างก็คือเกมนี้ก็เป็นเกมฟรีเหมือนกัน สามารถไปโหลดมาลองเล่นได้ผ่าน Steam มาถึงเกมสุดท้ายที่พูดถึงปัญหาของสุขภาพจิตอย่าง Silent Hill สอง เอาจริงๆตัวเกมมันก็พูดถึง Mental Health ในทุกภาคอยู่แล้ว แต่เหตุผลที่ผมเลือกภาคนี้เพราะผมชอบภาคสอง และก็กำลังจะมีรีเมคมาในเร็วๆนี้ด้วย Silent Hill สอง เล่าเรื่องของเจมส์ ซันเดอร์แลนด์ ผู้ที่ได้รับจดหมายจากแมรี่ ภรรยาที่เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งเชื้อเชิญให้เขากลับไปยังเมือง Silent Hill ที่ปกคลุมไปด้วยหมอกหนา โดยขณะที่เจมส์สำรวจเมือง เขาก็ได้พบกับสิ่งมีชีวิตประหลาด และความน่าสะพรึงกลัว ปริศนาและตัวละครอื่นๆ ทำให้เขาต้องไขปริศนาที่ซ่อนอยู่ในจดหมายของภรรยา และเผชิญหน้ากับปีศาจในตัวเขาเอง โดยในเกมนี้ปัญหาที่เจมส์ได้พบเจอจะมาในรูปแบบของปีศาจเป็นตัวๆ สัตว์ประหลาดที่เจมส์ได้เผชิญนั้นเป็นตัวแทนของความกลัว ความปรารถนาและความเสียใจในจิตใต้สำนึกของเขา แถมสัตว์ประหลาดแต่ละตัวเป็นตัวแทนของการต่อสู้ทางจิตใจของเจมส์ ซึ่งสะท้อนถึงความรู้สึกผิด ความเศร้าโศก และความเกลียดชังตนเองของเขา ขณะที่เจมส์เจาะลึกเข้าไปใน Silent Hill มากขึ้น เขาก็ต้องเผชิญหน้ากับความทรงจำที่ถูกกดทับ และเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจจากอดีต ความจริงเกี่ยวกับความเจ็บป่วย และการเสียชีวิตของภรรยาจะค่อยๆปรากฏออกมา สิ่งนี้เผยให้เห็นถึงความเจ็บปวดทางอารมณ์ที่เขามีอย่างลึกซึ้ง และบทบาทของความรู้สึกผิดในการกำหนดการรับรู้ความเป็นจริงของเขา การเปิดเผยเหล่านี้บังคับให้เจมส์ต้องเผชิญกับผลที่ตามมาจากการกระทำของเขา และปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขซึ่งหลอกหลอนเขา ซึ่งท้ายที่สุดนำไปสู่ช่วงเวลาแห่งการปลดปล่อยจากการตระหนักรู้ในตนเองและการยอมรับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมอยู่ดีๆ Out of Nowhere ถึงเลือกหยิบเรื่องนี้มาทำคลิป เพราะว่าส่วนตัวแล้วผมคิดว่าถึงแม้หลายๆคนจะตระหนักถึงปัญหาสุขภาพจิต แต่ว่าในท้ายที่สุดมันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะเอาชนะมันได้ แถมเรื่องนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะสามารถเปิดอกคุยกันได้แบบง่ายๆ ยิ่งเป็นคนใกล้ชิดแล้ว การที่เราจะพูดเรื่องนี้กับเขายิ่งยากเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นผมเข้าใจพวกคุณมากๆนะครับ ส่วนใครที่กำลังประสบปัญหาพวกนี้อยู่ ผมพูดไม่ได้ว่าทุกอย่างจะดีขึ้น ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคลิปของผมมันจะทำให้พวกคุณมีความสุขขึ้นไหม แต่ผมก็อยากให้ทุกคนที่ประสบกับปัญหานี้ ลองเปิดอกคุยกับคนใกล้ตัว เพราะสิ่งที่ยากที่สุดในทุกๆเรื่องนั้น มันก็คือการเริ่มต้นนั่นเองครับ ในท้ายที่สุดก็อยากบอกทุกคนว่าขอบคุณทุกคนที่คลิกเข้ามาดูคลิปนี้มากๆ เพราะว่าปกติช่องของผมก็ไม่ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลย สำหรับในวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีทั้งในวันนี้และวันต่อๆไป ไม่ว่าชีวิตจะพาคุณไปทางไหน ก็อย่าลืมกดซับให้ผมด้วยละกันนะครับ สวัสดีครับ